ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้นะครับวิงแมนต่อยไปแล้วว่ายน้ำสาวกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอย่าไปท้อลงกันเองเพื่อนกันไหมเนี่ยเพื่อนกัน อ่า เพื่อนกันมานี่มานี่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 เพื่อนกันมานี่
เดี๋ยว ไอ้หน้าตาก็เหมือนกันด้วยเนี่ยพี่น้องกันปะเนี่ย
พี่น้องกันไหมเนี่ย
อะ
เฮ้ยนี่
ไอ้เหี้ย
โกงนะเนี่ยหลวงพ่อปิ่งว่าทิ้งกระเบลไหมเนี่ยหลวงพ่อปิ่งว่าทิ้งคุ้งซ้าย
อันนี้คือ
อันนี้เพื่อนกันเองเพื่อนกันเอง
ไม่ใช่ หารค่าน้ำท่อมไม่ลงตัว
อ่านข้ามก็ไม่ลงตัว โอเค
นะ
เฮ้ยมันออกน้อยเหรอ
เอ่อออกยี่สิบไปนี่ออกร้อยหนึ่ง
โอเค สวัสดีครับ พันท้ายไฟเตอร์ หารค่าน้ำท่อมไม่ลงตัวด้านขวามือชื่ออะไร ด้านซ้ายมือชื่ออะไร ยืนให้มันคงหน่อยน้องมานี่ว้ามานี่มานี่เออการ์ตูนมาจากไหน
พันท้าย
ทำไมถึงหารค่าน้ำท่อมไม่ลงตัว โอเค เป็นเพื่อนกันใช่ไหม อันนี้เต็มร้อยไหมเนี่ยรู้กติกานะห้ามใช้ศอกใช้เข่าที่เหลือเบียร์ตาย
เต็มร้อยตาลอย
เต็มร้อยตาลอย ถ้าใครชนะเดี๋ยวพี่ให้กระท่อมหนึ่งหม้อหยอกหยอกหยอก
นะ
โอเคเอาพร้อมเตรียมตัวเตรียมตัวชกโอ้โหย
ไอ้รู้จักกันเนี่ยเดือดตลอด
มึงเพื่อนกันจริง บอกเพื่อนกันเมื่อกี้นี้ไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ยตบตบเฮ้ยไอ้กูนี่ดีน้ำกระท่อมหม้อเดียวต่อยขนาดนี้เลยไหมน้องขอเสียงปรบมือหน่อยเร็วเล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อยเอาไว้
รักใครชอบใครเชียร์กันได้เลยนะ
พลังใบ พลังใบอ่ะหมดแล้วอ้าว
คนหนึ่งหอบแดดอีกคนหนึ่งยืนยิ้ม เอาต่อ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 เอาละครับวิงแมนต่อยไปแล้วว่ายน้ำสาวกันปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปักเออเอาไว้ดูไว้เฮ้ยกระท่อมหม้อเดียวสาวกันยับเลยเว้ยเฮ้ยโอเคอยู่ต่อเลยต่อเลยเหลือหลังหนึ่งยกสามนาที
เอาชก ชกเลย
อย่าไปท้อแดกไม่พอก่อกลับบ้านเอาต่อยแม่งเลยเออ แดกไม่พอก่อกลับบ้านไปแล้ว
โอ้ย
ไอ้นั่นมันต่อยหน้ามึงนี่เพื่อนกัน
มีน้ำใจนักกีฬานะครับ ไม่ต่อยท้ายทอยนะ ไม่ต่อยท้ายทอยนะครับผมมีน้ำใจนักกีฬานะ
อ่ะขอโทษขอโทษเข้าไป เฮ้ย บอกเพื่อนรักลุย ไม่รู้ว่ามันบอกเพื่อนกัน แต่เมื่อกี้ถ้ากูหลบไม่ทันกูมีดาว
ไม่กอดคอไม่ต่อยท้ายทอยกันนะครับ
โอ้
เฮ้ย กลับไปอย่าโกรธกันนะมึง สวยสวยสวยเวลาก็จะหมดแล้วเหลืออีกสี่ห้านาทีเอง
เอาแล้วเหนื่อย เอาชก
เอาชกเลยชกเลย
เอาเลย เอาเลย
เวลาเวลาไหนแล้วเวลาไหนแล้ว
ต้องถามแบงค์แล้ว
ยังนะยังยังจังหวะนี้สาวกันไปก่อน เล่นไปเล่นไปเอาละครับผม ลักษณะน้ำ
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย
นี่กูรู้เลยหมัดเมื่อกี้กระท่อมมันนี่ของกูต่อยเปี้ยง ไหวไหมไม่ไหวพี่ได้ยกให้ โอ้ไหวไหมมองตาพี่ดิไม่ได้อยู่
เอาให้ครบไปครบไปครบไปครบ
ไอ้ครบไปครบแต่หมดแล้วหนูลุยผู้หญิงท่านใดเห็นความอึดของน้องแล้วนะครับ รับไปเป็นสามีได้
ผู้ชายนะครับ ผู้ชายน้ำหนัก 47 กับ 58 นะครับ มีใครสนใจลงชกกติกามวยสากลเข้ามาลงทะเบียนหน้าหน้าเวทีได้เลยนะครับ
สิบเก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่งกูไม่เกี่ยวมึงต่อยกูทำไมเฮ้ยสุดยอดสุดยอด อะไรนะ เมื่อกี้เราเป็นอะไรกันนะ เพื่อนนะ เพื่อน โอเคสวัสดีครับ นี่คำคมเพื่อนรักน้ำกระท่อมหม้อเดียวเฟี้ยวเลย ขอบคุณมากครับผม ดูแลกันด้วยนะ ชอบมึงว่ะ